สวัสดีพี่น้องจาก FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลิน Show OFFICIAL นะครับวันนี้บรรยากาศเต้ยลาคึกคืนคืนเกงนะครับพี่น้องทางระยอง ให้การต้อนรับตอบรับอย่างดีนะครับโอ้ หนาฝาข้างอบอุ่นครับพี่น้อง พระเอกนางเอกของเราก็มีแต่คนมันหมานเหมือนเดิมอ้าว คือปิดไฟลัดกันเนาะบาทนี่ <laughs> ย่านตะบ่ได้ปิดเนาะไฟก็ได้ เฮ้ย เอ้ย นางเอกข่อยเลยดำปื้อๆบัดนึงบางนึงน่ะ นางยักษ์แห่งแหล่อยู่แหล่แห่งแหล่ตื้มไปอีก <laughs> ก็ปิดไฟลัดกันเนาะ เป็นไดน้องหลามื้อนี้เมื่อยบ่
บ่เมื่อยค่ะ
อาการไข้เป็นไงบ้าง
มีแหมบนิดหน่อย
มีแหมบนิดหน่อยขนาดนั่งยักษ์นี่พี่น้องพลังเสียงเทอร์โบอ่ะคิดเบื้องเอา แล้วผู้อื่นสิซ้ำใดอ่ะ
หมีบมากเลยนะคะวันนี้พยายามตะเบง
ครับวันนี้ก็ชื่นมื่นอีกหนึ่งวันนะครับอีหลาฮักแพง น้องฮักแพงวรัญญาพรก็หมานเหมือนเดิมมื้อนี้ขอบคุณพ่อฮักแม่ฮักกำลังใจไลฟ์สดพ่อฮัก บ้านฮักแพง บ้านฮักน้องฮักแพงนะครับ เป็นไหนมื้อนี้เมื่อยบ่
อันสุดแน่นๆแม่พ่อหนูแบบ
ชุดใหม่บ่ลูก
หนูสิฮากแล้วตอนนี้
ชุดใหม่บ่คือว่าแน่น
ชุดเก่าค่ะหนูใส่ตั้งแต่ตอนอยู่วงหนึ่ง
อีหลากินหลายกว่าเก่าเตะ
หนูใส่ตั้งแต่ตอนอยู่วงหนึ่งแล้วหนูออกกลับมาใส่ใหม่
กินหลายกว่าเก่าคือจังไดมันคือแน่น
พ่อหนูหายใจบ่
เฮ้ย ไป หายใจไม่ออกวันนี้น้องขิมก็หมานเห็นไหมเนี่ยน้องขิมทักษะออน
ครับ วันแรกเลย
วันแรกเลยนะ มาไล่พวงใหญ่ ไปตามเบิ่งอีหลาซินเดอเรลล่าของเรา
ก็ไม่รู้
ชุดเก่ามันคือสิแน่นเหรอมันคือสิหายใจบ่ออกคำว่าชุดเก่าน่ะ
หนูแบบมันหนูใส่ตั้งแต่ตอนอยู่วงหนึ่งไหมค่ะพ่อ
อ๋อ บ่อีหลาไปวงหนึ่งดูบ่มันเลยอยากกลับไป
บ่แม่หนูใส่ตั้งแต่ตอนอันอยู่วงหนึ่ง
ใช่คนสวย
พ่อหน่องระยองแล้วบ้านฮักน้องฮักแพงนะครับสวัสดีครับพ่อตุ้ยสวัสดีครับพ่อตุ้ย
เอาโพดหางแม่ โพดหาง พอผมพี่น้องหน่อยเดี๋ยว
ระวังเหยียบหางลูกกันนะโอ้ยโอ้ยเหยียบเหยียบ
โพดก่อนโพดก่อนจริงนั่น
บรรยากาศหลังเต้ยลาพี่น้องมื้อนี้เราทำการแสดงที่จังหวัดระยอง ต่างคนก็ต่างหมาน
ถ่ายรูปคู่กันไง
พ่อตาถอดเกือบแล้วพี่น้อง พ่อตาถอดเกือบแล้วเป็นไง
คนหน่อยเนาะ
เขาเลยเอิ้นคนน้อยล่ะคนน้อย
พี่เก่งเป็นไรอ่ะ
ตอนนี้พี่นกเกอร์พี่เก่งหมานบ่
เก่งเป็นไข้ครับ
พี่เก่งเป็นไข้
เป็นไข้ตั้งแต่วันหยุดแล้ว
พ่อกับไข่เพื่อนนี่ฟื้นขึ้นได้มั้นี่ยืนแทบจะไม่ได้เลยยืนเกือบไม่อยู่
มามีคนที่สอง
วันนี้เดี๋ยวไปหาหมอ
ไปหาหมอฉีดยา
ขอบคุณค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เก่งกับพี่นุกเกอร์กับพี่ตังนะคะ
วันนี้หน้าพี่นุกเกอร์ใช่ไหมหน้า
พี่นุกเกอร์ผมพี่ตัง
อ๋อผมพี่ตัง
เมื่อกี้อยู่ทั้งห่าง
พี่เก่งเป็นผู้ชม
แสดงว่าว่ามีอีหยังเป็นของเจ้าของเลยตอนนี้
หน้าพี่นุกเกอร์
หน้าพี่นุกเกอร์ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยวันนี้
เป็นอย่างนี้ป่ะเนี่ย
ชุดแนน
ส่งในไลน์เด้อ
โอเคค่ะพี่นุก
กินข้าวเบิดสองติ๊บมันเลยแนน
ไปพี่น้องเอา
ขอบคุณนะคะพ่อเดินทางปลอดภัยค่ะ พ่อบ๊ายบาย
ขอบคุณครับพ่อครับ เดินทางปลอดภัยครับพี่น้องมาเจอในไสนี่
วันนี้เราเจอกันที่ไหน
วัดจุกกระเชอ
ชลบุรีนะคะ
ศรีราชา
วัดจุกกระเชอ
วัดไหนก่อน
วัดจุกกระเชอ
วัดจุกอาเชอ
จุกกระเชอวัดเนี่ย
จุกอาเชอ
สาวน้อยไปก่อนแพงไปมาแล้วสาวน้อยแล้วผู้ชมไปมันรับรอง
ไม่ใช่
กระเชอ
บ่เป็นวัดที่เขาเรียนที่แล้วมันบ่
บ่แมน
วัดจุกกระเชอค่ะ
แต่อำเภอศรีราชาเหมือนกัน ศรีราชาเหมือนกัน วันนี้มีใครบ้าง
สีแพงแพง
พ่อหน่องระยอง บ้านฮักน้องฮักแพงศรีสะเกษ
แม่ฮักศรีสะเกษ
แม่ฮักศรีสะเกษ อ๋อแม่ฮักศรีสะเกษ
ไปไป
ขอบคุณค่ะ
ครับเอาเจอกันลูกมือแรงเอาเดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณแม่จ๋าครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณเอาเดินทางปลอดภัยพ่อวันนี้เจอกัน
เช่นกันครับพ่อครับ
ครับผม ครับบรรยากาศหลังเต้ยลาเนาะพระเอกน้อยนางเอกน้อยพระเอกใหญ่นางเอกใหญ่ ต่างคนกับต่างหมานผู้ลังคนกับหมานคือเก่าผู้หมานกับหมานคือเก่าผู้บ่หมานกับบ่หมานคือเก่าล่ะพี่น้อง แล้วก็ทีมงานของเราก็เตรียมเดินทางกันต่อนะครับ เดินทางกันต่อมื้อนี้บรรยากาศเต้ยลาหลังเวทีของเฮาก็ เช่นเคยนะครับหน้าที่ใครหน้าที่มัน พวกคอนวอยพวกเก็บเวทีก็ มื้อนี้ก็ไม่ได้เร่งรีบนะครับเดินทางแค่ประมาณสัก 60-70 กิโล 60-70 กิโลก็ บ่ถือว่าไกลนะครับถ้าขับรถจริงๆก็ประมาณชั่วโมงเศษๆก็น่าจะถึงนะครับเบิร์นี้ก็คือสิเดินทางพร้อมกันครับพี่น้องเดินทางพร้อมกัน ใส่นางเอกน้อยเฮาผู้หนึ่ง วันนี้เป็นไงบ้างน้องเข็ม
วันนี้
หมานโอ้ยได้หมานน้ำเขาจะเถื่อนะอีหล่า
แม่นค่ะ
ละมาถึงมือว่าใครหมานบันไดเพราะตอนนี้แฟนคลับแฟนเพลงก็เริ่มจะรู้จักแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
รู้จักอีหล่าขึ้นหลายแล้วเนาะ อันนี้กำลังใจจากบ้านใคร จาก
มามีค่ะ
มามีอ๋อมามีพี่ปอมแปมอ๋อขอบคุณหลายๆเด้อมามีที่เอ็นดูลูกๆนะครับ เหมือนพี่ปอมแปมให้เฮงๆปังๆเหมือนพี่ปอมแปมทุกวันทุกวัน น้องเข้มข้นเป็นยังไง
วันนี้
ฮะ แหงหมานผู้นี้แหงหมาน
อันนี้ซ้ำของขวัญวันเกิดผมครับ
ของขวัญวันเกิดอ๋อวันนี้เป็นวันเกิดน้องเข้มข้นด้วย
วันเกิดย้อนหลังครับพ่อ
ย้อนหลัง
เมื่อวานวันเกิดผม
อ๋อหมู่บ้านนี้
ครับ
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อบักหลาเด้อ
ครับผม
เฮงๆปังๆเด้อให้มีแฟนคลับแฟนเพลงหลายๆ
ครับ
น้องขิมก็เหมือนกัน
ปีนี้ผมก็ 18 ปีแล้วครับ
ครับ ปีนี้ 18 ปีเต็ม
ครับ
อีก 2 ปีได้เกณฑ์ทหารตัวนี่
ครับ
2 ปีได้เกณฑ์ทหาร สิบ่ติดทหารสิบ่เนาะเนาะแห่งกำลังดังนี่
510 บาท
เอาเฮงๆปังๆ ครับทีมงานของเราแต่ละคนแต่ละคนตอนนี้ก็ เตรียมเดินทางพี่น้อง คุณพ่อไปจังไดมื้อเนี่ย พ่อกระเทินมันก็บ่ไกลเด้ประมาณ 60-70 กิโลเนาะมื้อนี้เนาะเดินทาง
ประมาณนี้แหละ
ครับคุณพ่อน้องก้องก้องสมุทรนะครับ
60 กิโลจากนี้ไปเส้นพัทยาเลย
ศรีราชาก็บ่ไกลจากนี้ไปคราวเดียวคราวเดียว
เนี่ยลูกไปประจำนี่ ลูกชายไง ไอ้กล้อง
เก็บของเหรอพี่น้องเก็บของ
คนโตคนโต
ครับสวัสดีครับ
ฮะ
นี่ว่าคนขับรถเฮา
สบายมันไอ้มันหน่อยเนาะเวลาหน่อย
วันนี้เวลาก็น้อยนิดนึง ได้แค่เที่ยงคืนนะครับพี่น้องวันนี้เขาเลิกเต้ยลาลงเที่ยงคืนตรงพอดีนะครับ สำหรับผู้ที่บ่ได้เก็บของพวกศิลปินของเฮาก็เดินทางก่อนนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ แฟนคลับแฟนเพลงทางจังหวัดระยอง ขอบคุณ FC ทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ดีสาวน้อยลำเพลินโชว์ขอบคุณ FC ทุก หมู่เหล่าทุกสายนะครับ ที่มาให้กำลังแรงใจหน้าเวทีก็ดีผู้ใด มีมาลัยออนไลน์ก็ขอบคุณหลาย ๆ นะครับ ขอบคุณทุกแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ทางช่องปนันน้ำแนนันทพงศ์ลำเพลินโชว์นะครับสิได้อัปเดตงานให้พี่น้องเขาได้ติดตาม ทุกสถานการณ์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้บ่ทันได้ติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาพี่น้องเขาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมีข่าวสารอะไรมาอัปเดตกะสิลงให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันแล้วกัน ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ